ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน
วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 6 จอ 67 68 69 57 58 59 ชุด 3 ตัว 665 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 7 กับ 8 จอ 73 74 75 83 84 85 ชุด 3 ตัว 678 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 4 กับ 8 เจาะ 48 47 49 80 81 83 ชุด 3 ตัว 584
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ